ภิสชาดก ชาดกว่าด้วย ผู้ลักเอาเหง้ามัน พระศาสดาเมื่อเสด็จประทับอยู่ณพระวิหารเชตวัน ทรงพระปรารภภิกษุผู้กระสัน อยู่มาวันหนึ่ง พระศาสดาตรัสถามพระภิกษุผู้นั้นว่า ดูก่อนภิกษุ ได้ยินว่าเธอเป็นผู้กระสันจริงหรือ ขอรับ ดูก่อนภิกษุ เธอบวชในศาสนา อันมีธรรมเป็นเครื่องนำออกจากทุกข์ได้เห็นปานนี้ เหตุไรยังจะอาศัยกิเลสกระสันอยู่เล่า บัณฑิตในครั้งก่อน เมื่อพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติบวชในลัทธิเป็นพาเหียน ยังพากันปรารภถึงวัตถุกามและกิเลสกาม กระทำได้เป็นคำสบถอยู่ได้เลย ทรงนำอดีตนิทาน มาเล่าดังต่อไปนี้ ในอดีตกาล ครั้งพระเจ้าพรหมทัตเสวยราชสมบัติในนครพาราณสี พระโพธิสัตว์บังเกิดเป็นบุตรของพราหมณ์ ผู้มีสมบัติมากถึงแปดสิบโกฏ โดยมีชื่อว่า มหากาญจนกุมาร เป็นบุตรชายคนโต เมื่อเด็กชายเริ่มเดินได้ พ่อกับแม่ได้ให้กำเนิดลูกชายอีกคนหนึ่ง โดยมีชื่อว่า อุปการจนะกุมาร ต่อมาพ่อและแม่ได้มีบุตรถึงเจ็ดคน แต่คนสุดท้องเป็นผู้หญิงนามว่า กาญจนะเทวี เมื่อมหากาญจนะกุมารพี่ชายคนโตเติบใหญ่ ได้เข้าเรียนศิลปะที่เมืองตักกศิลา จนกระทั่งเรียนจบ ผู้เป็นมารดาตั้งใจให้บุตรชายคนโตนั้น แต่งงานกับผู้หญิงที่เหมาะสม แต่มหากาญจนะกุมารไม่พร้อมที่จะแต่งงาน จึงได้เข้าไปพูดกับพ่อแม่ของตนว่า ท่านพ่อท่านแม่ขอรับ ลูกไม่ขอแต่งงานนะขอรับ เมื่อได้ยินดังนั้น ก็เอ่ยถามขึ้นว่า เพราะอะไร เพราะลูกเห็นนิมิตว่าภพทั้งสามมีภัยน่าสะพรึงกลัว เหมือนไฟติดที่รุ่มร้อน แผ่นดินอันเป็นที่รองรับของโสโครก ลูกจึงไม่ปรารถนาต้องการครองเรือน ท่านพ่อท่านแม่ช่วยให้คนอื่นแต่งงานก็ได้ ช่วยยกเว้นข้าไว้ได้ไหม มหากาญจนะอ้อนวอนบ่อยๆ แต่พ่อและแม่ไม่มีท่าทีจะยอมให้ออกบวชแม้แต่น้อย ต่อมาไม่นาน พ่อและแม่ก็พากันตายจากไป พี่ชายคนโตบริจาคทรัพย์ทั้งหมด แล้วชวนน้องชายทั้งหกคน และน้องสาวอีกหนึ่งคน ทาสชายหนึ่งคน ทาสหญิงหนึ่งคน สหายคนหนึ่ง ออกบวชเข้าสู่ป่าหิมพานต์ อาศัยบริเวณสระปทุมในป่าหิมพานต์ แล้วพากันบวช เลี้ยงชีพด้วยผลไม้ในป่า วันหนึ่งฤาษีทั้งสิบเอ็ด เดินทางไปหาผลไม้ร่วมกัน ต่างคนต่างเรียกพี่น้องของตน ว่าเจอผลไม้แล้ว ซึ่งการกระทำนั้นไม่ต่างจากคนทำไร่ทำนาของชาวบ้าน ดาบสผู้พี่จำเห็นว่าดูไม่เหมาะแก่พวกเราเลย เมื่อถึงอาสมแล้ว จึงเรียกฤาษีทุกตนมาประชุมกัน แจ้งเรื่องให้ทราบว่า พวกเธอจงอยู่ทำสมณธรรมกันที่ในที่นี้แหละ พี่จะไปหาผลไม้มาเอง แต่มีดาบสผู้น้องคนหนึ่งเสนอขึ้นว่า ท่านอาจารย์ขอรับ ท่านจงกระทำสมณธรรมที่อาสมเถิด เดี๋ยวพวกเราไปหากันเอง ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ดาบสทั้งแปดก็ผลัดกันหาผลไม้ วางส่วนที่เหลือไว้เหนือแผ่นหิน เสร็จแล้วตีระฆัง เพื่อเป็นสัญญาณว่าให้ฤาษีทั้งสิบเอ็ดออกมาเอาส่วนแบ่งของตน ดาบสที่เหลือพากันออกมา ไม่กระทำเสียงเอะอะ เดินไปด้วยท่าทางอันแสดงความเคารพ ถือเอาส่วนแบ่งที่จัดไว้ แล้วไปฉัน การต่อมา พิภพของท้าวสักกะ หวั่นด้วยเดชแห่งศีลของดาบส ท้าวสักกะทรงระแวงว่า ฤาษีเหล่านี้ยังพึงพอใจในกามอยู่หรือไม่ จึงคอยจับตาฤาษีเหล่านี้อยู่ ในครั้งนั้น ท้าวสักกะจึงแอบซ่อนส่วนแบ่งของพระมหาสัตว์ตลอดสามวัน วันแรก พระมหาสัตว์ไม่เห็นส่วนแบ่งของตน ก็คิดว่าลืม เหตุการณ์ซ่อนส่วนแบ่งของพระโพธิสัตว์หายไปทั้งสามวัน จนกระทั่งในเย็นวันที่สาม ได้ตีระฆังเป็นสัญญาณ ให้ดาบสทั้งหมดประชุมกันแล้วเอ่ยถามเรื่องที่เกิดขึ้น ในสามวันมานี้ ใครหาเป็นคนไปหาผลไม้ ดาบสท่านหนึ่งลุกขึ้นแล้วตอบว่า ข้าเองพระเจ้าค่ะ พระโพธิสัตว์ถามต่อไปว่า ท่านได้แบ่งส่วนที่เหลือไว้ให้กับเราไหม แบ่งพระเจ้าค่ะ แต่ตอนออกมานั้นเราไม่เห็น เมื่อพระโพธิสัตว์เอ่ยถามขึ้นอีกครั้งว่า วันที่สองกับสามได้แบ่งอาหารไว้ไหม คำตอบก็ยังเป็นเช่นเดิม พวกเราควรจะมาจับตัวผู้ขโมยกินเหง้าบัวเถิด ขึ้นชื่อว่าการขโมยเพียงเหง้าบัว ก็ไม่เหมาะแก่ผู้ที่ละกามแล้ว ดาบสเหล่านั้นฟังคำของพี่แล้ว ต่างก็มีจิตเสียวสยองกันทั่วทีเดียว โอ้ กรรมหนักจริง ด้านท้าวสักกะที่ไม่ได้สำแดงกายให้เห็น ยืนอยู่ในสำนักของดาบส ขณะนั้น ดาบสน้องชายของพระโพธิสัตว์ ลุกจากอาสนะไหว้พระโพธิสัตว์แล้ว แสดงความนอบน้อมแก่ดาบสที่เหลือ ถามว่า ท่านพี่ ข้าพเจ้าไม่ได้ปรารถนาสิ่งอื่นเลย จะได้เพื่อจะชำระตนเองหรือไม่ ได้ ดาบสผู้เป็นพี่ชายกล่าวว่า ถ้าข้าพเจ้าฉันเหง้าบัวของท่านแล้ว ขอให้เป็นเช่นนี้ ขอให้ผู้นั้นจงได้ ม้า บัว เงิน ทอง และภรรยาที่น่าชอบใจ จงพร้อมด้วยบุตรและภรรยามากมายเถิด คณะฤาษีได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า คำสบถของท่านหนักยิ่งนัก ส่วนพระโพธิสัตว์กล่าวว่า พ่อคุณเอ๋ย คำสบถของเธอหนักยิ่งนัก เธอไม่ได้ฉัน จงนั่งเถิด เมื่ออุปการจนะดาบสทำสบถนั่งลงแล้ว น้องคนที่สองลุกขึ้นไหว้พระมหาสัตว์ ท่านพี่ ผู้ใดลักเอาเหง้าบัวของท่านไป ขอให้ผู้นั้นจงทัดทรงระเบียบ ดอกไม้ เครื่องลูบไล้ กระแจะจัน แคว้นกาสี จงเป็นผู้มากไปด้วยบุตร จงกระทำความเพ่งเล็งอย่างแรงกล้าในกามทั้งหลายเถิด เมื่อน้องชายที่สองนั่งแล้ว ดาบสที่เหลือต่างก็ได้กล่าวคาถาคนละคาถา ฤาษีทั้งสิบเอ็ดทั้งหมดแล้ว พี่ชายคนโตกล่าวว่า ท่านผู้เจริญทั้งหลาย ผู้ใดแลแกล้งกล่าวถึงของที่ไม่หาย ว่าหาย ก็ดี หรือผู้สงสัยคนใดคนหนึ่ง ก็ดี ขอให้ผู้นั้นจงได้บริโภคกามทั้งหลาย จงเข้าถึงความตายอยู่ในท่ามกลางเรือน ท้าวสักกะที่ยืนฟังอยู่นั้นเกิดความกลัว จึงสำแดงกายให้ปรากฏ ทรงไหว้พระโพธิสัตว์แล้วตรัสถามว่า สัตว์ทั้งหลายในโลกย่อมพากันเที่ยวแสวงหากามใด เป็นสิ่งที่น่าปรารถนา น่าใคร่ น่ารักของสัตว์ เพราะเหตุใด ฤาษีทั้งหลายจึงไม่สรรเสริญกามนั้นเลย ดูก่อนท่าน เพราะกามนั่น สัตว์ทั้งหลายจึงถูกประหาร ถูกจองจำ เพราะกามทั้งหลาย ทุกข์และภัยจึงเกิด เพราะกามทั้งหลาย สัตว์ทั้งหลายจึงประมาทลุ่มหลง กระทำกรรมอันเป็นบาป สัตว์เหล่านั้นมีบาป จึงประสบบาปกรรม เมื่อตายแล้ว ย่อมไปสู่นรก เพราะเห็นโทษในกามคุณดังนี้ ฤาษีทั้งหลายจึงไม่สรรเสริญกาม คนทั้งหลายย่อมกระทำทุจริตทั้งหลายมีกายทุจริต เพราะเหตุแห่งกาม คือเพราะอาศัยกามทั้งหลาย ย่อมเดือดร้อนเพราะอาชญา ย่อมถูกจองจำด้วยเครื่องจองจำคือเชือก ทุกข์มิใช่ความสำราญ อันเป็นไปทางกาย และเป็นไปทางจิต ภัยทั้งปวง มีการติเตียนตน พระมหาสัตว์เรียกท้าวสักกะว่า ภูตาธิบดี ท้าวสักกะทรงสดับถ้อยคำของพระมหาสัตว์ จึงสลด ตรัสคาถาต่อไปว่า ข้าแต่ท่านผู้ประพฤติพรหมจรรย์ ข้าพเจ้าจะทดลองดูว่า ฤาษีเหล่านี้ยังน้อมไปในกามหรือไม่ จึงถือเอาเหง้าบัวที่ฝังน้ำไปฝังไว้ ฤาษีทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์ไม่มีบาป นี่เหง้าบัวของท่าน ข้าพเจ้าทดลองว่า ฤาษีเหล่านี้น้อมจิตไปในกามหรือไม่ พระโพธิสัตว์ได้ฟังดังนั้นแล้วกล่าวว่า ดูก่อน ท้าวสหัสนัยเทวราช ฤาษีเหล่านี้มิใช่นักฟ้อนของท่าน และมิใช่ผู้ที่ท่านจะพึงล้อเล่น ไม่ใช่พวกพ้องแลสหายของท่าน เพราะเหตุใดท่านจึงมาดูหมิ่นล้อเล่นกับฤาษีทั้งหลาย ขอได้โปรดยกโทษสักครั้งหนึ่งเถิด บัณฑิตทั้งหลายย่อมไม่มีความโกรธเป็นกำลังได้ ได้ พระโพธิสัตว์หันไปพูดคุยกับฤาษีทั้งหมด จงยกโทษแก่ท้าวสักกะเทวราชเถิด เพราะท่านพราหมณ์ได้เหง้าบัวคืนแล้ว ท้าวสักกะเทวราชบังคมคณะฤาษี แล้วเสด็จไปสู่เทวโลก ฝ่ายคณะฤาษีพากันยังฌานและอภิญญาให้เกิดแล้ว ต่างได้เข้าถึงพรหมโลก พระศาสดาทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแล้ว ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย โปราณกะบัณฑิตพากันทำสบถละกิเลสอย่างนี้ แล้วทรงประกาศสัจจะ เวลาจบสัจจะ ภิกษุผู้กระสันดำรงในพระโสดาปัตติผล เมื่อพระศาสดาจะทรงประชุมชาดก ได้ตรัสพระคาถาสุดท้ายอีกสามคาถาว่า เราตถาคต สารีบุตร โมคคัลลานะ กัสสปะ อนุรุทธะ ปุณณะ และอานนท์เป็นเจ็ดพี่น้องในครั้งนั้น อุบลวรรณาเป็นน้องสาว ขุชชุตตราเป็นทาสี จิตตคฤหบดีเป็นทาส สาตาคีระเป็นเทวดา ปาลิเลยกะเป็นช้าง มัทุระผู้ประเสริฐเป็นวานร กาลุทายีเป็นท้าวสักกะ ผู้ที่บรรลุในธรรมแล้ว ท่านจงให้ความเคารพแก่ท่านทั้งหลาย สาธุ สาธุ สาธุ